คุณเคยเจอไหม บางครั้งแค่คุณพยายามทำให้ดีที่สุด แต่กลับโดนมองว่าอวดดี แค่คุณอยากพัฒนาตัวเองให้เหนือขึ้น แต่กลับมีเสียงวิจารณ์ว่าทำตัวแปลกแยก ใช่แล้วค่ะ บางทีแค่โดดเด่น มันก็เป็นภัยโดยที่คุณไม่รู้ตัว และในสังคมปัจจุบันนี้ การอยู่ให้ได้นาน อยู่ให้ได้อย่างสงบ และไม่ถูกเล่นงาน ไม่โดนจ้องมอง มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถอีกต่อไปแล้วนะคะ แต่มันคือศาสตร์ของการวางตัวที่คุณจะต้องเรียนรู้ วันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาทำความเข้าใจ ว่าทำไมความเรียบง่ายถึงอยู่ได้นาน และทำไมบางทีเราเลือกที่จะถอยสักก้าวหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้กระโดดได้ไกลขึ้น เรามาดูไปทีละข้อเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง แค่เก่งยังไม่พอจะต้องรู้จังหวะด้วย ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ทุกคนที่เก่งจะได้รับการต้อนรับ บางครั้งคนเก่งจะกลายเป็นเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ถ้าไม่รู้จักเลือกเวลาโชว์ค่ะ ขงเบ้งเก่งที่สุดในยุคสามก๊ก แต่ก็ไม่เคยวิ่งเข้าหาผู้คนด้วยความเย่อหยิ่ง เขาเลือกที่จะรอเวลาอยู่เงียบๆ จนใครๆจะต้องมาตามหา คนที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ไม่ใช่คนที่โชว์ตลอดเวลา แต่คือคนที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเงียบ เมื่อไหร่ควรพูดค่ะ ตอนที่สอง คนที่เสียงดังที่สุด มักจะถูกสังเกตง่ายที่สุด คนที่ทำตัวเด่นเกินไป ก็มักจะถูกจับตามอง ถูกวิจารณ์ และกลายเป็นเป้าหมายของคำครหา ในขณะที่คนอยู่เงียบๆ เดินตามทางของตัวเอง กลับสะสมพลังงานได้เรื่อยๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ และเมื่อถึงเวลาเขาก็พุ่งขึ้นมาโดยที่ไม่มีใครต้านได้ ในสงครามคนที่เปิดหน้าไพ่ก่อน ก็มักจะพ่ายแพ้เร็ว แต่คนที่นิ่ง รอและสังเกต กลับกลายเป็นผู้คุมเกมค่ะ ข้อที่สาม ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือการเลือก ความเงียบหลายคนที่เขาไม่พูด ไม่ใช่เพราะเขาพูดไม่ได้ แต่เขาเลือกที่จะไม่พูดต่างหากล่ะคะ เขาเลือกจะไม่อธิบาย เขาเลือกจะไม่โต้ตอบ เพราะเขารู้ว่าการเถียงกับคนไม่ฟัง เป็นการเสียเวลาค่ะ เรียบง่ายไม่ได้แปลว่าไม่เก่ง แต่มันคือกลยุทธ์ที่ทรงพลัง ที่จะพาคุณรอดจากเกมของคนที่แบบว่าไม่จริงใจค่ะ ข้อที่สี่ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง คนที่เงียบจะโดดเด่นกว่าที่คิด ในยุคโซเชียลมีเดียที่ใครๆก็อยากโชว์ อยากพูด อยากแสดง กลับกลายเป็นว่าคนที่ไม่ค่อยแสดง ไม่ค่อยโชว์ ไม่ค่อยอวด คนที่ใช้ชีวิตของตัวเองอย่างเรียบง่าย คือคนที่คนอื่นอยากรู้จักและรู้สึกเกรงใจมากที่สุด ความสงบคือพลัง และในยุคที่ทุกอย่างดูวุ่นวาย การมีใครสักคนที่นิ่ง กลับมีเสน่ห์ยิ่งกว่าคนที่พูดเก่งที่สุดซะอีก ข้อที่ห้า อยู่ให้รอดไม่จำเป็นต้องเป็นพระเอกของทุกฉากค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นจุดศูนย์กลางเสมอไป บางครั้งการเป็นเพียงคนที่อยู่เบื้องหลัง แต่ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด นั่นก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้แล้วค่ะ คนที่อยู่ได้นานที่สุดในองค์กร ไม่ใช่คนที่เสียงดังที่สุด แต่คือคนที่ทำงานได้ทุกวันโดยไม่มีดราม่า คนที่ทำงานได้อย่างสบายใจ คนที่สามารถเข้าได้กับทุกๆคนค่ะ เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะเห็นแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะทำตัวให้เงียบสงบและทรงพลัง คุณลองพูดกับตัวเองว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้องรีบโดดเด่น แต่ฉันจะค่อยๆสะสมพลังของฉันจนกว่าฉันจะไปถึงเป้าหมาย หรืออาจจะพูดว่า ฉันมีค่าได้โดยที่ฉันไม่ต้องเสียงดัง คนจริงไม่พูดเยอะ คนเก่งไม่ต้องโอ้อวด เห็นไหมล่ะคะ ประโยคเหล่านี้มันจะช่วยให้สมองของคุณเข้าใจ และคุณก็จะเริ่มวางตัวได้อย่างสง่างามแบบเงียบๆเลยล่ะค่ะ หากคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่โดดเด่นพอ ก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะบางครั้งความเรียบง่ายที่คุณมี คือสิ่งที่คนอื่นอยากได้ แต่เขาทำไม่ได้ คุณจงรักษาพลังเงียบของคุณเอาไว้ให้ดี คุณไม่ต้องเปล่งเสียงในเวลาที่ไม่จำเป็น เพราะความเงียบของคุณอาจจะเป็นเสียงที่ทรงพลังที่สุดแล้วค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาในการพัฒนาตนเอง และแนวคิดดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับเรื่องราวดีๆ และคุณจะได้กลายเป็นคนใหม่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ